ไม่ทัน
สามแปด
ไอ้ ไอ้แปดสามอ่ะไม่ทันหรอก
มันไหลแล้วแหละ
นี่เดี๋ยวมันจะ
เพราะว่าหนูเรียกไหมอ่ะ
มันจะเข้านครปฐมประมาณหกโมงสิบอะ หกโมงสิบก็ต้องจะติดแล้วสายยา การ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ชุ่มชุ่มฉ่ำไว้ทางนู้นน่ะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ ต้นทางสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
ผู้โดยสารยังลงไม่หมดนะฮะ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
ฝนตกดีไหมพี่ทางนู้น
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
โอ้ ฉ่ำมาวันนี้
ขอขอบคุณค่ะ